โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Boy like Geme Dev ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำระบบ cooldown นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบ cooldown ที่มีการโชว์ จี ยู ไอ ด้วยนะครับ ไม่ใช่ cooldown ที่มองไม่เห็นนะครับ โอเค ซึ่งอันดับแรกนะครับให้ทุกคนนะครับมาที่นี่นะครับ มาที่ตัว Starter จี ยู ไอ นั่นเองนะครับ แล้วก็มาทำการเพิ่ม scene GUI ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ cooldown แล้วกันนะครับ จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเพื่อให้มัน เข้าใจง่ายนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆมันต้องมีตัว N ด้วยนะ ทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นตัว N นะครับ โอเค หลังจากได้แบบนี้นะครับ ก็ทำการเพิ่มเฟรมเข้ามานะครับ ผมจะลากเจ้าเฟรมตัวนี้ มาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะให้นะครับเฟรมตัวนี้นะครับ ซึ่ง ผมจะปรับไซส์มันนะครับ มาที่ property แล้วก็มาที่ตัว ไซส์นะครับ ปรับเป็นศูนย์แล้วก็เป็นศูนย์นะครับ ทั้งแกน x แกน y นะครับซึ่งตัวแกน x เนี่ยผมจะให้มันเป็น ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วกันครับ เฮ้ยมันก็ใหญ่ไปนะครับ เอาเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกัน นะครับ เฮ้ย ศูนย์ จุด ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ โอเค น่าจะพอดีนะครับ แล้วก็ ตัว y นะครับ ผมจะให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า อันนี้ก็ยาวไปนะครับ ผมจะให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วกัน แล้วก็ ตรงข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับใหม่นะครับ ผมเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันนะครับ จะได้ดูแบบกว้างขึ้นมาหน่อย โอเค แล้วก็ตัว Canvas นะครับ ผมก็จะทำการเพิ่มตัว Canvas Group นะครับ ก็คือกดบวก กดตัว C นะครับ ซี เอ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันจะมีคำว่า Canvas Group ตัวนี้นะครับ ก็ให้เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ หลังจากเพิ่ม Canvas Group เข้ามาแล้วทำอะไรต่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น ซี จี แล้วกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการเรียกใช้นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับ ผมจะทำอะไรต่อ ผมให้ ให้ทุกคนนะครับมาทำการเพิ่มตัวนี้นะครับ กดบวกแล้วก็กดเฟรมเข้ามานะครับ แล้วก็ ภายในเจ้าตัวเฟรมตัวนี้นะครับ ผมจะให้ทำอะไร ผมจะให้ทุกคนนะครับ มาที่ตัวไซส์นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการปรับเป็น ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ตัวแกน x เนี่ยนะครับ ผมจะทำการนะครับ เปลี่ยนให้เป็น เท่าไหร่ ศูนย์ จุดไม่ต้องศูนย์นะครับ ต้องเป็นหนึ่งเลยนะครับ โอเค จริงๆแล้ว เจ้าตัวเนี้ยมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ เป็นศูนย์นะครับ โอเค ถูกแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปคืออะไร เจ้าตัว ซี จี ตัวนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนชื่อ เอ้ย ต้องต้องเปลี่ยนไซส์มันให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนจาก เหมือนกันกับตัวเฟรมเลยนะครับ ให้มันเป็นศูนย์ ศูนย์แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ มาปรับตรงสเกลนะครับ ให้เป็น อ่า หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ตรง y ตรงนี้ก็เป็นสเกลเท่ากับหนึ่งนะครับ โอเค มันจะได้แบบพอดีพอดีกับตัวเฟรมข้างนอกตัวนี้นะครับ เห็นไหม พอดีเลยนะครับ โอเค ซึ่งไอ้เจ้าตัวเฟรมภายในตัว ซี จี นี่นะครับ ผมก็จะขอให้มันเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งสีเขียวตัวเนี้ย มันมองไม่เห็นนะครับ ผมก็จะให้เดี๋ยวทุกคนทำการนะครับ ปรับให้มันเป็น ไอ ศูนย์จุดสอง ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ลากลงมาข้างล่างนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับปรับเป็นศูนย์นะครับ จริงๆมันลากลงมาได้ไหมผมแบบอยากจะลากให้มันลงไปแบบ สุดๆไปเลย เดี๋ยวผมปรับ ลากลงมานะครับ ลากลงมาเรื่อยๆ โอเค ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นศูนย์นะครับ โอเค มันจะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนทำอะไรต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการ บวกอีกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ บวกตัว text นั่นเองครับ text label นั่นเอง ซึ่งให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไร เปลี่ยนชื่อเป็น text นะครับนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งเจ้า text ตัวเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำตัวแบบแสดงตัวเลขที่มันเป็นเวลานั่นเองนะครับ เวลาการ cooldown นั่นเอง ผมจะให้มัน เท่ากับไม่มี เอ้ย เท่ากับศูนย์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะปรับไซส์ให้เป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็สีผมจะให้เป็นสี มันต้องเป็นตรงนี้นะครับ text color นะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับ ก็ผมจะเพิ่มความสวยงามนะครับ ด้วย ยู ไอ Stroke นะครับ ก็คือมันจะมีกรอบเห็นนะ มันจะมีพวกขอบอยู่ตัวขอบ text แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะขอเพิ่มให้เป็น สองแล้วกันนะครับ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัว text เนี่ยผมมาที่ไซส์ครับ มาที่ไซส์ให้ทำการปรับเป็นศูนย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไอตัวเนี่ยปรับเป็นหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ตัว y ก็ปรับเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเค แต่วันนี้ก็ลากลงมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว background นะครับ เดี๋ยวผมไปดู background ก่อนนะครับ background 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 ตรงนี้ครับ ปรับเป็นหนึ่งด้วยนะครับ มันจะได้ใสทะลุนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วให้ทุกคนทำอะไรต่อนะครับ ให้ทุกคนทำการปิดตัว text ตัวนี้ไว้ด้วยการ visible false นั่นเองนะครับ โอเค มันก็จะหายไปนะครับ มันจะซ่อนอยู่ก่อนนั่นเอง หลังจากนั้นให้ทุกคนทำอะไรใช่ไหม ให้ทุกคนมาที่นี่ครับ มาที่ server script service นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนทำการเพิ่มตัว script ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการ มาพิมพ์ในสคริปต์นะครับว่า local นะครับ player นะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ game get service นะครับ แล้วก็ player นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนทำอะไรต่อนะครับ ให้เอา player นะครับ มาทำการนะครับ เรียกใช้ตัว player added connect แล้วก็ function นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนทำอะไรต่อ ให้ทุกคนนะครับ ทำการนะครับ เรียกใช้ตัว player นั่นเอง ก็คือผมจะให้มันชื่อว่า player ตรงนี้นะครับ เอาค่าพารามิเตอร์เข้ามาใน ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะตั้งชื่อว่า player ทุกคนจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำอะไรต่อนะครับ ให้ทำการนะครับ ทำการนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Z cooldown นั่นเองนะครับ Z cooldown ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ Z cooldown ตัวนี้นะครับ มันเอาไว้สร้างนั่นเองนะครับ ผมจะสร้างค่า number value นั่นเองนะครับ เพื่อเอาไว้เก็บอะไร เอาไว้เก็บ cooldown ของตัวผู้เล่นที่กดปุ่มสกิลหรือว่าอะไรต่างๆนั่นเอง ผมจะให้ name เท่ากับอะไร name เท่ากับนะครับ z นะครับ cooldown แล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ value อะไร value เท่ากับศูนย์นะครับ ค่าตั้งต้นมันจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ทำไงต่อนะครับ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเราก็ต้องย้ายนะครับ ก็คือย้ายตัวมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็จะให้เข้าไปอยู่ในตัว player นั่นเองนะครับ ก็คือค่านี้นั่นแหละนะครับ โอเคไหนลองรันดูหน่อยนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างที่ผมพิมพ์เมื่อกี้นะให้มาดูตรงนี้นะครับ player player แล้วก็อะไรเนี่ยเห็นไหมมันจะมีค่า z cooldown ขึ้นมาตัวนี้เป็นตัว number text ไอ้ number value นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าทุกคนทำถูกแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนกลับมานะครับ กลับมาที่สคริปต์นี้แล้วก็ทำอะไรต่อปิดนะครับ <laughs> ปิดนะครับ ใช่ปิดเลยนะครับสั้นๆ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือนะครับ มาที่นี่นะครับ cooldown นะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่นะครับสคริปต์ฝั่ง client นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับไม่ทำอะไรนะครับสคริปต์ฝั่ง client ตรงนี้นะครับ ผมจะให้มันนะครับทำการนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาที่ชื่อว่า cooldown นะครับโอเค แล้วก็ทำอะไรต่อนะครับ แน่นอนว่าผมจะเอาไว้เก็บตัว cooldown นะครับ แล้ว cooldown เนี่ยผมจะรับมันยังไงนะครับ ผมก็ต้องรับตัว player เข้ามาก่อนนะครับ player เท่ากับอะไร player เท่ากับ game get service แล้วก็ player นะครับ dot local player นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าถึงเลย เราก็ค้นหาไฟล์ first child z นะครับ แล้วก็ coin นะครับไม่ใช่ cooldown นะครับ โอเค ซึ่งมันก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับสคริปต์นี้ที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับหรือจะ copy อย่างนี้มาเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันกลัวว่ามันจะผิดนะครับ ก็ copy แล้วก็มาวางตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค ซึ่งมันก็จะเก็บค่า z cooldown หรือก็คือค่า object z cooldown ให้เราแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดตัวนี้ไปแต่ว่าตรงนี้เรามาดูต่อนะครับ ก็คือให้เราสร้าง while loop ขึ้นมานะครับ while loop two นะครับ แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็ wait นั่นเองนะครับ ให้มันรอเวลาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้างนะครับ มันทำงานเร็วเกินไปนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะรำคาญเด็กแว้นแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะแว้นอะไรกันนักหนานะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องทำในนี้ก็คือนะครับ เอาค่านะครับ ที่เรียกว่าค่านะครับ ตัว cooldown นั่นเองนะครับ dot value นั่นเองนะครับ มานะครับทำอะไร มาลบนั่นเองนะครับ เอ้ยมามาเฉยๆนี่แหละไม่ต้องลบนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือให้ตัว player ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับ ค้นหาตัว player จี ยู ไอ นะครับ แล้วก็ cooldown นั่นเองนะครับอืมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เราจะค้นหามันนะครับ แล้วก็อะไรต่อมันก็จะเป็นเฟรมนะครับ เฟรมต่อแล้วอะไรต่อก็ ซี จี ต่อนะครับ ก็คือเจ้าตัว canvas เจ้าตัวเฟรม เจ้าตัว canvas ตัวนี้นะครับ แล้วก็แล้วค้นหาอะไรต่ออีกค้นหาเฟรมนะครับ ซึ่งเราจะทำอะไรกับเฟรมตัวนี้เราจะให้มันเป็นไซส์นั่นเองนะครับ เราจะใช้ความสามารถของไซส์มันนะครับ มาทำอะไร มาเท่ากับนะครับ udim สอง new นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นนะครับ ค่าที่เราจะเอาไว้กำหนดไซส์ของตัวเฟรมนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าค่าแรกมันจะเป็นค่า x นะครับ แต่ว่ามันจะมี สอง ค่าแบบนี้นะครับ x มันจะมี ศูนย์ สอง ตัวนะครับ มันจะมีค่า สอง ตัว y ก็จะมีค่า สอง ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมาปรับตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับ x มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ y ตรงนี้เราจะให้มันเท่ากับตัว cooldown value แล้วก็ลบนะครับ ส่วนภายในนี้นะครับทำอะไรนะครับ ในนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ จริงๆในส่วนนี้นะ ผมคิดว่านะครับ ให้เรานะครับต้องมาทำการนะครับ มาที่นี่ก่อนนะครับ ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับมาที่ starter character นะครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับ starter character ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า player ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ game get service นะครับ แล้วก็ player นะครับ dot local player นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราเอาเอา player มาทำอะไร เราก็เอา player มาไว้ใช้งานนั่นเอง แต่ว่าเราจะสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า uis เท่ากับ game get service นะครับ แล้วก็ user input service นั่นเองนะครับ ก็ทำการเพิ่มเข้ามาเลย หลังจากนั้นนะครับ เอาตัว user input service ของเรานะครับ มาทำการเรียกใช้ input began นะครับ แล้วก็ connect function นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำอะไรต่อ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการนะครับ เอาตัว parameter เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ parameter นะครับ place แล้วกัน แล้วก็ตัว chat นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำอะไรต่อก็เอาตัว chat มาเช็คนะฮะมาเช็คว่าถ้ามันมีแชทนะครับ ก็ให้ return นั่นเองก็คือตอนที่เราพิมพ์แชทอยู่เราจะไม่ให้มันกดปุ่มพวกนี้แล้วทำงานนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำอะไรต่อนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าก็คือ if press นะครับ dot key code นั่นเองนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ enum dot key code นะครับ แล้วก็เท่ากับอะไร เท่ากับ q เอ้ยไม่เท่ากับ z แล้วกันนะครับ โอเค เราตามแบบเราสร้าง cooldown z ขึ้นมาเราก็ต้อง z นั่นเองนะครับ แล้วภายในเนี้ยเราจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมจะเอาไว้ดึงค่าของ dash นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับ ไว้ข้างนอกนี้นะครับ ฟังก์ชัน dash นั่นเองนะครับ ซึ่ง ให้ทุกคนนะครับทำการนะครับ เรียกใช้ตัว velocity นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเป็นการสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำการ instance ค่า body นะครับ body นะครับ แล้วก็ velocity ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับ เอา velo ตัวเนี้ยนะครับ มาทำการกำหนด max force ให้มันนะครับ เท่ากับ vector three new นะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ หนึ่งแสนไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์แล้วตรงนี้ก็เป็น หนึ่งแสนนะครับ โอเค หลังจากนั้นทำอะไรต่อ ก็ทำการ vector นะครับ velocity เท่ากับอะไร เท่ากับ player นะครับ dot c dot character แล้วก็ find first child humanoid นะครับ humanoid root แล้วก็ part นั่นเองนะครับ root part นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเข้าถึงตัว c frame แล้วก็ dot look vector นะครับ คูณเท่าไหร่ คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งมันต้องมีตัว or ด้วยนะครับ ก็คือ vector นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการนะครับ เรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า debit นั่นเองนะครับ แล้วก็ add item นะครับ แล้วก็เอา value นะครับ มาใส่ไปสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ทำการลบ value นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะลบก็ทำอะไรต่อนะ ก่อนที่เราจะลบเราต้องการทำการแบบย้ายค่า velo นะครับ ไว้ในตัว player ก่อนนั่นเอง แล้วก็เอามาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ใน humanoid root part ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการทำการสร้างฟังก์ชัน dash นั่นเอง ถ้าถามว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ยังไงใช่ไหมครับ ก็มันจะมีประโยชน์แบบนี้นะครับ เราประกาศไว้ตรงนี้ใช่ปะมันจะเป็นระเบียบแล้วก็เราสามารถเรียกใช้มันได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว dash แค่นี้มาวางตัวเนี้ยมันจะไปเรียกใช้โค้ดในส่วนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำการทำงานให้เรานะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองกด Z ดูนะครับ เห็นไหมมันจะ dash ให้เราละเห็นนะโอเคนะครับ มันก็จะเรียกใช้ dash แต่ตรงนี้มันไม่มี cooldown นะครับ มันก็รัวๆเลยนะครับ โอเค ซึ่งนะครับ จุดหลักของเราจริงๆ ไม่ใช่ตัว dash นะครับ ต้องเป็น cooldown นั่นเอง เราจะทำอะไรกับ cooldown นะครับ เราก็นะครับทำการนะครับ สร้างนะครับตัว debounce ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะให้ debounce นะครับ local นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวจริง ๆ มันต้องเรียกว่า cooldown นะครับ โอเค มันจะเรียกว่า debounce ไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะเอามาทำกับตัว cooldown นั่นเอง ให้เท่ากับ false นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับไอตัว cooldown ตัวเนี้ยมาทำอะไรนะครับ ก็ให้มาเพิ่มเงื่อนไขในนี้เป็น and นะครับ cooldown นะครับ เท่ากับ false นั่นเองนะครับ ข้างบนเนี้ยเราจะให้ cooldown เท่ากับอะไร cooldown เท่ากับ true นั่นเอง ก็คือเราจะเปลี่ยนค่าสถานะจาก false ให้เป็น true นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นเราทำอะไรให้มันเป็น false นั่นเอง ก็จะมี อ่าโอเค มันก็จะเป็นการคืนค่าให้มันเป็น false อีกครั้ง ซึ่งตัวแปรหลักๆ จริง ๆ ที่เราต้องทำก็คือตัวนี้นะครับ ให้เราสร้าง loop ขึ้นมานะครับ loop i นะครับ loop ที่แบบผมจะสร้างค่าเริ่มต้นให้มันเป็น i นะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงเท่าไหร่ เท่ากับ สามสิบ นะครับ แน่นอนว่ามันจะเป็นผมจะให้มันรออยู่ประมาณ สาม วินะครับ ผมจะให้มัน task dot wait นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เจ้าตัว ตัวนี้นะครับ ผมจะให้มันทำอะไรนะครับ ผมจะให้มันนะครับทำการนะครับ เรียกใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกคนนะครับ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า local ขึ้นมานะครับ มันก็คือตัวแปรนั่นแหละ ทุกคนจะสร้างว่าอะไรก็ได้ ผมจะสร้างว่า z cooldown นะครับ โอเค ก็คือผมจะเรียกใช้ไอ้เจ้าตัว cooldown ที่ผมสร้างขึ้นมาผ่านตัว server script นั่นเอง จะทำอะไร ผมก็ถ้าเข้าถึง player นะครับ find first child แล้วก็อะไรตัว แล้วก็ไอตัว z cooldown นี่นะครับ โอเค จะเข้าถึง z cooldown หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำอะไรต่อ ผมก็จะให้ z cooldown นะครับ โอเค z cooldown dot value นะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับอ่าเท่ากับตัว สาม นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากกด dash ไปแล้วไอตัว cooldown เรามันจะเซตค่าไปที่ สาม นะครับ ซึ่งไอค่า สาม ตัวเนี้ยเราจะมาทำอะไรนะครับ เราก็จะเอามาทำอย่างนี้นะครับ เราจะให้นะครับ มาทำตรงนี้นะครับ ก็คือ z value ตัวเนี้ยเราเอามาลบอะไร เรามาลบนะครับ ลบเท่ากับอะไร ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นนะครับการลบที่แบบจะให้เราลบค่าแบบสูงสุดตั้งแต่ค่าเลขสามนะครับ จนเหลืออ่าจนไปเรื่อยๆนะครับ จนเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือผมจะตั้งค่าเงื่อนไข ถ้านะครับ z cooldown นะครับ dot value นะครับ น้อยกว่าศูนย์นะครับ ผมจะให้ทำอะไร ผมก็จะให้ z cooldown นะครับ dot value นะครับ เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรต่อนะครับ ผมก็จะให้ตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอะไรต่อ มันก็จะไม่มีอะไรต่อแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะทำการนะครับ เข้ามาที่เงื่อนไขนี้ เข้ามาที่ตัวแปรตัวนี้นะครับ มันก็คือมันจะคืนค่า cooldown ให้เรานั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งไหนเรามาลอง test กันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรง z cooldown ตรงนี้นะครับ ลองกด z อ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะมีอะไรเกิดขึ้น เห็นปะเนี่ยอ่ะทุกเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นอ่าเห็นไหมตัวหลอดมันจะทำการนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่แบบเราตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรากดภายในแบบหลอดมันยังเขียวอยู่ใช่ปะเห็นไหมมันก็กดไม่ได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ซึ่งแค่นี้ก็เป็น cooldown แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่พอใจแค่นี้นะครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ ตัว local script ตัวนี้นะครับ เป็นของตัว skin คิว ไอ นะครับ เรามาทำอะไรนะครับ เราก็นะครับ มาทำการนะครับ เพิ่มนะครับ สิ่งที่เรียกว่านะครับ ถ้า cooldown นะครับ dot value นะครับ จริงๆมันต้องเพิ่มมันต้องเช็คจากตัวนี้นะครับ ถ้า player นะครับ dot อืมเช็ค cooldown ดีกว่านะครับ เช็ค cooldown นั่นแหละ แล้วก็ถ้า cooldown value นะครับ มันนะครับมากกว่าศูนย์นั่นเองนะครับ ผมไม่ให้ทำอะไร ผมก็จะให้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว player นะครับ dot อะไร dot dot text นะครับ แล้วก็ dot text นั่นเองนะครับ ซึ่งเท่ากับอะไร เท่ากับตัวตัวอะไรนะครับ ก็คือตัวนะครับ cooldown นะครับ cooldown นะครับ dot value นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีการนะครับทำการอะไรทำการนะครับ เอามาเป็นแบบ number to number ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะทำอะไรให้เราใช่ปะไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำการแปลงเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเราจะแปลงเจ้าตัวนี้ string ของเรา ซึ่งผมจะให้มัน string format นะครับ string format ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ มันเอาไว้ตัวแบบ เดี๋ยวผมลองแบบ ผมลองรันแบบนี้ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะขอปิดไว้ก่อน ถ้าผมแบบเอาแบบนี้มาใส่เลยใช่ปะอ่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำการเปิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เราต้องแบบมากกว่าศูนย์นะครับ เราจะให้มันแบบ visible เท่ากับ true นั่นเองนะครับ ก็คือผมจะเปิดตัว text ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า อืม ผมก็จะเช็คต่อนะครับ ถ้านะครับ cooldown นะครับ dot value นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ผมจะให้มันทำการนะครับ ปิดลงไปนั่นเองนะครับไหนลองมาเซตดูนะครับ ลองนะครับลองกดนะครับ เห็นปะผู้เห็นอะไรเกิดขึ้นไหม นี่นะครับ ตัวเลขมันจะปรากฏนะครับ แต่ว่าจะสังเกตนะครับว่ามันมีตัวทศนิยมโคตรเยอะเลยนะครับ ผมก็จะให้ทุกคนนะครับมาทำนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ผมเอาตัว cooldown ตัวนี้นะครับ มาทำการนะครับ to number นะครับ แล้วก็ string dot format นั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆตัวนี้มันมันไม่ต้องแบบ to number ก็ได้ มันเป็น number อยู่แล้วนะครับ เราก็ให้มันเป็น string นะครับ format นั่นเอง แล้วอะไร ใส่ตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ d เอ้ย เปอร์เซ็นต์ f นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่า cooldown ของเรานั่นเองไหนลองรันดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นไหมครับ มันจะลดลงนั่นเองนะครับ ค่า อืม ตัวทศนิยมของเรานั่นเอง แต่ว่าผมยังยังไม่พอใจแค่นี้นะครับ ผมจะเอาเป็นแบบให้มันเป็น to นะครับ to number นั่นเองนะครับ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ลองดูนะครับ อ่า เห็นปะมันจะกลายเป็นเลขหลักเดียวนั่นเองนะครับ จะกลายเป็นทศนิยมหลักเดียวเห็นไหม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ตัวระบบ cooldown ขึ้นมาแบบง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ แต่ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ยากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ cooldown นะครับ เราจะกดรัวๆไม่ได้ละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าติดใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ ถ้าอยากได้ระบบอะไรอีกก็ ทักไอ้คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ถ้าผมทำเป็นนะครับ โอเค